เวลาขึ้นฟอร์ปุ๊บเปิดออก
โอเค
แล้วบิวอย่างนี้เลย เป็นเนื้อว่าบีตัวเนี้ยใช่ไหมที่เรามีใช่ไหม แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ปิดมันปุ๊บเวลาเปิดฟอร์มาก็
โอเคครับบอส
เนื้อออกไหมมันจะเริ่มบ้างเลยนะ
สำหรับลูกค้าชอบแบบส่วนตัว
ลูกค้าแบบ private อันนี้คือเป็นอะไรนี่เป็นวิวเป็นอะไรนี่ นี่ แขกก็พันมากพี่น้องขอขึ้นมาก่อนมูมาขายบัตร ขายบัตรกุ้มปีด อันนี้งดดราม่าเนาะเน้นอยากคนที่อยาก support น้องโกกิจริงๆคนที่อยาก support น้องจริงๆเพราะว่าน้องก็ทำงานฟินคลับโตเกียวฟินแลนด์คาเฟ่ดูแลให้พี่ชายหลายอย่างพี่ชายก็ต้องจัดการเธอเลือกว่ามันโอเคไหม
โอเคครับบอส
ลูกค้าประจำเธอก็จะชื่นชอบชื่นอย่าง
แน่นอน
แล้วตีกรอบไม่ไม่ต้องตีกรอบก็ได้เป็นแค่ม่านปิด แล้วแต่ว่าผนังเนี่ยกั้นห้องละอันเลย แต่คอนเสิร์ตอาจจะมองไม่เห็นนิดหน่อย หรือหรือไม่ก็อาจจะเป็นม่านแบบนี้ม่านปิดไปหมดสี่เหลี่ยม มันก็จะคือร้านอย่างว่าอยู่อันกรุงเทพแม่นพับที่มันไม่ไม่มีผ้าม่านปิดนะ บ้า วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับโตเกียวไลฟ์วันนี้ไลฟ์เอง มื่อนี้ผมไลฟ์เองพี่น้องผมซื้อกล่องมาหัดไลฟ์เอง อันนี้จะเป็นโตเกียวขึ้นกี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงงง
แต่ว่าเต็มเต็มหนึ่งชั่วโมงแบบ
แดนเซอร์เต้นไหมนี่
รันยาว
แดนเซอร์เต้นอ๋อ อ๋อแดนเซอร์กินก่อนค่อยขึ้นโชว์ใช่ไหม
น่าจะบอกว่ารันยาว
อันนี้อะไรห้องลับเหรออันนี้มันเป็นห้องเหรอ คุณแม่อีดี
จริงเหรอ
ห้องลับ ห้องลับ มันเป็นห้องลับเนี่ยเวลาเราอยากมืดเนี่ยแล้วก็มืดได้อันนี้เป็นห้องลับ
อ๋อ
คือสมมติว่าดึกมาอยากแบบอัสบะฮาเรมีเด็กเอ็นมาก็ห้องนี้เลย ห้องลับ จริงๆเป็นห้องลับ
อันนี้เขาไม่เคยเข้าอันนี้
ใช่มันเป็นห้องลับที่แบบว่า ตัวอ่าฟินขับขอนแก่นดูแลลูกค้าอยากเข้าไปบงหันมันจิ
ไม่ใช่เตียง
อันนี้เป็นห้องลับเลยแต่งตัวแต่งอะไรได้ ป๊าดซีเจวันนี้แต่งตัวดูดีมากเป็นผู้จัดการฟินขับสุดๆ
หนึ่งวัน
แล้วอะไร
อันนี้หลอกตามากดี
ก็ใช่ไง
ทำถึงมาก บ้านตอนนี้ห้องแบบนี้
ริบหรี่ต่างกันเยอะมากอีกคน เราไม่พาดพิงถึงใครเนาะ พี่น้องเราพาดพิงถึงใครเรา taste การใช้ชีวิตมันก็คนละอย่างกันไป ใครเทสโก้เราก็เทสโก้ไปเราเทส
ไอ้
เราเทสลาไง
วันนี้มี
อะไรนี่
มันสแกนขึ้นจอได้ทั้งมันสแกนมันส่งขึ้นจอทั้งสองสองตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่สองกล้อง ใช่ แล้วก็วันนี้เซอร์ไพรส์
ถ่ายแล้วขึ้น
โทรศัพท์อวยพร ยกหูอวยพร
เอ้ย
งานแรกที่จะได้ใช้
ทำดีมากพี่ต่อ
โอภาว่ายังไงโอภาว่าไงอ่ะ
โอเค
ฮะ มันเป็นโทรศัพท์อวยพร
ให้จังไงบ้าง
โทรศัพท์ยกหูอวยพรอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มันโทรได้จริงไหมปะเนี่ย
บอหมายถึงว่าประสิทธิ์ record วิดีโอนะ สมมติว่าผมอยากอวยพรให้คุณบิ๊กผมว่า Happy Birthday ครับคุณบิ๊กแล้วก็วางแค่นั้น แต่ว่า record ได้ยาวๆ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้ทีหลัง
เจ้ากหาน้ำแม่ลูกค้าเล่นที่ดีเนาะไอ
เอามาทดสอบเพราะว่า
ทดสอบงานแรกบ่นี่
เปิดทิ้งเลย
เขาเริ่มเสือบไปนี่ ผมลองสักแก้วได้ไหมพี่ เป็นอะไรเป็น
ถ้าของงานจะมีเป็นเรเจนซี่
โอเคหนึ่ง
ผสมอะไรดีครับ
โซดาน้ำก็ได้ครับประเดิม เดี๋ยวโตเกียวมิวสิกจะมาขึ้นนี่พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ บอสซื้อบ่เป็นหยัง บ่ได้อยากไปเบิ่งวันเกิดแต่ว่าถ้าอยาก support น้องโกกิกะ ก็สามารถ support ได้นะพี่น้องเนาะ สามารถ support น้องได้จริงๆ
นักดนตรีมาไหม
บาท นักดนตรีมาเพราะนักดนตรีมาเล่นให้ นักดนตรีโตเกียวมา เอ่อนักร้องโตเกียวมา แล้วก็ แดนเซอร์โตเกียวมา แล้วก็ เออ มาเบื้องหลังอะไรมาแปดสิบคนอ่ะ แปดสิบคน แต่ว่าเลิศนะที่นี่มันเลิศ โกกีแล้วมาเลือกเอาเอง เลือกความทรงบินความ นั่นแหละมันคือน้องใช้พยาบาลพี่ อยากได้บัตร กดตรงไหน จิ้มลิงก์เลยนี่วิธีการสั่งซื้อมาผมจะขายบัตรเอง มือนี้ขอพันใบพี่น้องได้บ่ วันนี้ขอกลุ่มปิด support หนึ่งพันใบ happy birthday น้องโกกิผู้จัดการโกกิ ผู้ดูแลนี่ล่ะจัดแจงบริษัทโตเกียวนี่ล่ะพี่น้อง บอกเลยว่ามือนี้เป็นตะมวนอยู่ วันนี้วันนี้มันปล่อยจอยนะงดดราม่า
ขายเองเหมือน
แล้วใน
โสม
แล้วในกลุ่มปิดอ่ะ งดเอาคลิปออกไปเผยแพร่เด้อเพราะว่าอยากให้น้องๆแบบ enjoy เป็นศิลปินโตเกียวมิวสิกออกงานก็เยอะ กินเที่ยวเพิ่งจากกลับมาจากเขาใหญ่แดนเซอร์หญิงน่ะยังไม่สั่งเลยมากินต่ออีกแล้วนี่ อืม ส่งลิงก์ดีกว่า เพื่อนพี่แรงขายบัตรเองดีกว่าจบ โอ้เหลื่อมตา อะไรครับ ส่งให้ลูกค้า บอสบิ๊กส่งลิงก์เองจ้า คือกินกวนมูพี่น้องรับกันมูได้นี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะนี่คือสถานีบันเทิง อืม ประเดิมกันมู คนสนามกับล้อรอ ถือใจพี่น้องยุดอก ขอให้น้องโกกิ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหม ไม่บอกอย่ามาหลอกถาม เอามุมนี้แล้วเอามุมนี้ลึก
ว่าอันนี้น่ารักมาก
ๆอะไรอ่ะ
บอสต้องมาทำ
อ๋อนี่เหรอ
โทรศัพท์ใช่บอสให้เอาเริ่มให้บอสทำด้วยนะ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
เออ
อัพเลยเนี่ย
และและล่าสุดเป็นพี่เขาเอง
ลืมลบโทษที เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกไป
ออกไปพออย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอาลองทำดูซิ
อันนี้ยกยกหูเลยครับแต่ว่ามันมีวิดีโอเก่าอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรรอก่อนสิครับประมาณสิบห้าวิ เดี๋ยวเราบอก
ภาษาอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน คือยังไม่ได้ใช้เลย
พี่ซื้อมาจากไหนนี่
สั่งมาครับต่างประเทศ ปุ๊บเดี๋ยวมันนั่งเลยหลังกัน อ่ะโอเค
Happy Birthday นะน้องชาย ขอให้น้องมีความสุขมากนะ ไดสลาวุธวารุณ หรือว่าน้องบ๊อบบี้ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า แล้วก็กด
แล้วก็วางครับวางนะครับ ใช่ครับ
ตึง แล้วมันจะไปส่งที่ไหนให้เราเนี่ย
ก็เดี๋ยวส่งลิงก์ Google Drive ให้
โอ้
ไฟล์
อืม เลือดตัวละ เลือดมาก ขอบคุณครับ Happy Birthday โอ้ย อยู่ซุ้มมือได้ป่ะนี่บรรยากาศดีให้ อยู่ซุ้มมือได้ไหมอุ้ยอันนี้อะไร ว่าน้ำส่งลิงก์ก่อนนะ
แล้วก็เข้าออฟฟิศ แล้วก็เข้าออฟฟิศ
ออฟฟิศกูไม่ขึ้นมากูขึ้นมายากอีหลี สวยงามไหมสวยงามอยู่แต่ว่าขึ้นมายากมาก ส่วนจะสแกนหน้าเข้าได้ ฉันฉันต้องตื่นแต่แปดโมงไปเขาออฟฟิศไหม สมมติว่าทำงานแปดโมงมามึงต้องตื่นแต่ตีห้า มึงต้องคือจะจอดรถเครื่องชั่วโมง
แต่ธนาคารความหนาแน่นปลอดภัยก็บ่หลายปานนี้
ขออนุญาตส่งลิงก์ให้กับ เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรจองตั๋ววันเกิดน้องโกกีเบอรี่นะฮะ มาเบิร์ดทุกคนเด้อลูกเราลูกเต่าเราหลานกันมาเบิร์ดทุกคนหล่ะพี่น้อง ถ้าเราขึ้นลิฟต์ไปหาโกกีมันจะนี่ไหมมันจะตัดไหมสัญญาณ
แต่โทรแต่ก็โทรศัพท์ได้อยู่
ใช่ไหม ป้าพี่น้องคนส่งคนซื้อบัตรตัวนี้เยอะมากรัวมาก พี่น้องบร่วมอย่างไรนะพี่น้อง วันนี้ถือว่าร่วม Happy Birthday ไม่ต้องซื้ออะไรให้น้องโกกีเลยไม่ต้องซื้ออย่างไรมันนอกจากบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทให้ร่างใจมัน มันนั่น เทศบัญชีให้โตเกียวโอนเงินให้โตเกียวพนักงานโตเกียวก็ต้องตอบแทนน้องในล่ะพี่น้อง พี่น้องไส้ผู้เดียวเนาะเอา ย้ำดีดี เป็นนางสาวแล้วเขาพาตัดอีมือ พาตัดกับพาตัดให้อีมือจื้อให้ เขาจะเอาโชว์ยังเอายอดขายบอกเขาฉันโชว์เหรียญคนซื้อบัตร
วิต่อวิ
วิต่อวิเลยบรึบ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 เลย งานเริ่มสองทุ่มใช่ไหม แต่ว่าเด็กๆขึ้นมาช่วงสี่ทุ่ม ถ้าเข้ากลุ่มตอนนี้ก็ทันอยู่นะครับเขากลุ่มเดียวทันอยู่ ป๊าด ปีหน้าถ้าเกิดพูดไม่เป็นจัดงานเกิดจะได้ไหมตรงนี้จัดได้ไหม
โอ้
แต่ว่าไหนดอก
โห
บ่พ่อแขกชั้นหลาย ส่งลิงก่อน ส่งลิงกับแฟนคลับก่อน เทิงขายบาทเทิงอะไรอันนี้ มือนี่บ้านในนอนเลยพี่น้อง วันนี้ไม่นอนเลยอ่ะ ต้องมาสู้เพื่อน้อง วันนี้ผมทรงตีกระบังเวอร์ อาหารเสื่อมจะม่วงนี่ วันเกิดบ้านไอเหตุเจ้าของวันเกิดบ้านไม่เห็นหนาอยู่ บรรยากาศดีมาก ใช่ครับ วันเกิดน้องโกกิ เชิญใครบ้าง บอสโน้ตก็จะมานะวันนี้ โทรหาบอสโน้ตก่อน โทรหาเพนโน้ตนาเลียก่อน
เอวด
เขาตีมสีขาว ชมพู
มันก็บอกเร็วแท้
ไลฟ์สด
ต้องแต่งตัวดูดีใช่ไหม
ก็ต้องแต่งตัวแล้วบนเขาจากงานแน่ ก็ต้องประโคมค่าเทียบค่าถอดค่าเทียบกับคนมาหลายๆ
เฮ้ยฉันคนไม่ใส่ผู้ใด เธอ
มีแต่ตัวเกี่ยวมิวสิก
เออถ้าคุณจักฉันอยู่แหมถ้าอย่างนั้นไปสัตว์อีกคักเนี่ย เออเดี๋ยวพี่ไปพี่อาบน้ำแป๊บนึงเธอ
คุณหมอพี่หมอมาป่ะนี่
พี่หมอติดพี่โอมมาจากออสเตรเลียไงเขามาทำหน้าที่โรงพยาบาล
ก็บอกแล้วมานี่เต้หลักพยาอุ้ม
เขาจะไปร้านมานิด
โอ้เออเออเออโอเค
เขาดูแลแม่ยี่หนองน้ำแม่หนองไป ที่เขาอุดหนุนน่ะเออ
แม่หนองเราอันแม่หนองเราไปอย่างแขนเราพันเศร้าเราไปใส่
โอ้แล้วโทรหาพี่เดือนเจ็ดโมงเช้าเธอว่าพี่โอมมาต้นที่สิบประแดกบองนั่งอยู่ออสเตรเลียเขาพาพี่สาวกับพี่เขยมาหนาอยู่โรงพยาบาล
เออเออโอเค
เมื่ออยู่ปนี้หมอก็เลยไปดูแลเพิ่นอยู่ละมันนี่ตอนนี้เดี๋ยวพี่อาบน้ำอยู่ที่พี่ออกไปแป๊บเดียวครับ
เออมาอย่าฝ่าเรียวมาเร็วแหละมาสิเร็วโพด
ถามมือโอเคไม่ละ
สองทุ่มมาหอด
อ่าอ่าโอเคโอเค
เขาใหญ่โน้ต แบ่งกันไงจ๊ะ คือจริงแล้วอ่ะ จริงๆแล้วโอ๊ยส่งลิงก์ก่อนพี่น้อง อ่ะเขาเมียนแน่ว่างอะไรก็ได้
น้ำตาลบอกว่า ดิ้งเร็วมาก
โทษได้ยังต่างก่อน ดิ้งเร็วอะไรจะได้มีกำลังใจในกันอันนี้ น้ำตาลน้ำตาลยังไงอ่ะ มาก่อนมาขายบัตรหน้าที่ขอยคือขายบัตรพี่น้อง หน้าที่ขายบัตรจมูกจากบัวไม่ได้สบายมัดสวยหรูอีกตัวเขาว่าเกิดผุดแต่งหน้าเป็นทุนยิงอยู่พุ่นน่ะข่อยก็เป็นลูกน้องเพื่อนเนาะ
อะไรจ๊ะ
ใส่มามันเกิดหน้าแต่งหน้าระบอนานา
ทำผมอยู่
เอามาคืออันนั้นแท้ มาคือหมาถืออันน้ำร้อนน้ำร้อนลวกแท้
ว้า ทำผมอยู่จ้าสวัสดีจ้า
มึงดูมามึงดูมึงมึงดูมาจากงานวันเกิดอยู่บนอันนี้ไหม
เออมันยังมันเกิดกูแล้วนะ
ที่ วันเกิดน้ำตาลจัดอยู่ในเถียงนาน้อย มึงดูมาจากงานวันเกิดมึงดูปะ นอนเอาตัวเกมเป็นสิ่งมาเล่นหมอลำเอาหมอลำขึ้นโรงแรมมึงเห็นไหมเนี่ย
จะกล้าขึ้นไปไหมเนี่ย
มึงอย่าขึ้นมาเถอะมึงมึงต้องขึ้นมาหรอกไม่เหมาะสม
ป่า กำลังทำผมเดี๋ยวตามไปนะจ๊ะ
มึง มึงดูมันอันจัดอ่าอันนี้เปล่าดอกไม้สวดเด้อกูบอกแล้วก่อน
เออยิ่งใหญ่กว่างานพี่ชายตัวเองอีกนะเนี่ย
งานพี่ชายจัดอยู่ในวัดป่า ยืมมาที่วัดป่าแต่ว่างานน้องคุณเป็นเจ้าปราสาทเผาพระวิหาร
เขาเป็นเจ้าหญิงไง
เจ้าชายวันนี้ วันเกิดเจ้าชายบ๊อบบี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
มึงก็พันแต่งหน้า กูรู้สึกว่ากูมากกว่ามูไหม
โอ้ยแต่งแล้วก็เห็นดิ
กูรู้สึกว่ากูมากกว่ากับแม่งเขาไหมงานเริ่มสามทุ่ม
ยังไม่มีใครมา
ไม่มีใครมาเลย
โกกิไม่น่าจะโผล่หน้าไปสามทุ่มนะ
ไม่อยู่มันอยู่ชั้นสิบสอง
เอออันนี้ชั้นยี่สิบสี่นี่
ยี่แปด
เอาบอก กับกูกลับไปยี่สิบสี่
ใช้ช่างไหนนี่
ไม่อันนี้อันนี้ทำมาทำผม
โอ้ย
คนถือกล้องหล่อจัง
อัน สร้างอันเมียนหัวเจ้าหน่อยเด้อจ้าอันเพิ่นอันเฮ็ดงานหนักซุมือเพิ่นบ่ได้อันนั้น ผมก็แตกไปเพราะผม เอามึงขายบัตร เอฟซีมาซื้อบอก
เดี๋ยว
เอฟ ซี ซื้อบัตรซอยแน่อันซับเอาน้องโกกีแน่วัง
ทุกคนซื้อบัตรนะคะหนูไปนะคะทุกคนเห็นหน้าหนูแน่นอน เขาซื้อให้หนูแน่นอน
หนูจะมีอะไร มีอะไรเซอร์ไพรส์พี่โกกิไหมนี่
ไม่บอกค่ะ
กูว่าปีนี้พี่ชายผมอย่างเรื่องพี่ชายจัดงานให้แล้ว ปีนี้พี่ชายกับ
พี่ชายบ่มีจักปีพี่ชายบ่เคยจังจักปี
กูบ่หายเทือกูก็หายเป็นงานเป็นการกูก็จัดให้ดีกูก็จ่ายงานให้ดี
โอเค
น้องมีบัตรทุกอย่างแล้วไอ้บ้านมีทุกอย่าง
ทำไมพี่โทรไลน์มาหนูงงมาก
ทีกูมันสมบังเลิฟยูมันโทรหาใครก็ไม่ได้
โอเคโอเค บาย
เออ โทษเอิญพันพนีพี่น้องจากความมุ้ยมู ตัวกินไม่เสียมาเป็นอิสู
เรามาผิดชั้นเวทีงาน
งานให้ไม่เริ่มกันก็เริ่มสองสามทุ่ม เขาว่างไหนแน่
ตอนนี้มีคนหัวเราะ บอสแต่งหน้าหวานมากหล่อสุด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 
แบ่งกันไงจ๊ะ กูโทรหาพี่ก่อนก่อน
เปล่าแห้งมากกอนมือ
ส่งลิงก์นะครับ เอฟ ซี ซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับ เป็นรอบพิเศษ รอบพิเศษพี่น้อง ส่งลิงก์ให้หน่อยพนาโอ้กำลังส่งครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูไม่เชื่อ support น้องโอกิเนี่ยพี่น้อง เท่าหนากับ บัดปลาดัดบ่งไว้รู้เลย คือจริงแล้วอ่ะ มึงขึ้นไปลองคาราโอเกะพี่น้อง เมื่อคืนไปร้องคาราโอเกะมานะครับ ห้ามแคปนะห้ามแคป พาหน้าไปกินเขามาขึ้นนี่พี่น้อง ได้ผ้าห่มพื้นใหม่แล้วนะครับผ้าห่มเบคำสิงเอาผ้าห่มให้ ที่ผมประจำตัวพื้นใหม่แล้วพี่น้อง เพื่อนว่าเอาอันผ้าห่ม เอฟ ซี ฝากมาให้ เป็นรูปหนาเพื่อนก็เลยบูบริทายคลิปเบิ้งบริทายคลิปให้พี่น้องคามไทย โอ้คนซื้อบัตรเยอะมากเป็นพันคนตอนนี้น่ะ ทำไงดี